วันนี้ป้าจี๊ดจะทำ น้ำปลาร้าหลนทรงเครื่องนะคะ อันนี้คือน้ำปลาร้า ที่ป้าจี๊ด หลนแล้วเราก็กรองเรียบร้อยนะคะ เทใส่หม้อเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำกะทินะคะล้าง กะทิหนึ่งกล่องนะคะที่ใส่ไป นี่ก็จะเป็นน้ำที่ล้างกล่องกะทินะคะ นี่ก็จะเคี่ยวให้เดือดกันนะคะ พอน้ำที่เดือดเราก็คนค่ะ ไฟแรงไปแล้วหรี่ไฟหน่อย เจ๊ก็จะใส่เป็น เครื่องต้มยำนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกระชาย หั่นเล็กๆนะคะ ตามด้วยชูรสค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ น้ำปลากับเกลืออะไรรสดีเราไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าปลาร้ามันจะมีความเค็มอยู่แล้ว แล้วก็มาชิมรสดูค่ะ ว่าเค็มไหม ปลาร้าป้าจี๊ดทำเองนะคะป้าจี๊ดก็กะกะเอาค่ะ ไม่ได้ชั่งไม่ได้ตวงอะไร เจ๊ก็จะตามด้วยหอมแดงนะคะ ใส่ลงไป เครื่องต้มยำหอมแดง ตามด้วยปลานะคะ นี่ก็จะมีปลาช่อน ปลานิล หัวปลา ที่แฟนทอดแหมาได้นะคะป้าจี๊ดก็จะใส่ไปในปลาร้าเลยค่ะ ใครมีปลาอะไรก็ใส่ได้นะคะ กลิ่นหอมชื่นใจนะคะ เดี๋ยวเราที่ก็จะใส่พริกนะคะ พริกอันนี้ก็จะเป็น พริกหยวก เขียวกับแดง แล้วก็มี พริกสดหมู แล้วก็มีพริก ไอ้นี่ค่ะ พริกหยวก พริกสด ค่ะใส่ลงไป แซ่บนัวค่ะเมื่อกี้ได้กลิ่นหอมน้ำลายไหล ก็ปิดฝาอีกที อืม ถ้าใครมีหน่อไม้ก็หน่อไม้ก็หั่นใส่ได้นะคะ แต่ป้าจี๊ดเดี๋ยวป้าจี๊ดจะใส่มะเขือ เพราะป้าจี๊ดไม่ได้ซื้อหน่อไม้มา หน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วมาหั่นใส่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะน้ำปลาร้าทรงเครื่อง ตามด้วยมะเขือนะคะ ใครมีหน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วมาหั่นใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะผัก อันนี้ใส่เผาแล้วเดือดแล้วก็คือโอเคทานได้แล้วนะคะ ปลาร้าหลนทรงเครื่องของป้าจี๊ดค่ะ